อ่ะพากันมาที่อตกสามจังหวัดนนทบุรีนะวันนี้มวยดีวิถี เอาเลยนี่รออยู่นะเอาผ่านยัง ยืนนะยืนพูดพูดไทยได้นะ เอาแปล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  ประเทศลาวใช่ไหมหรือว่าอะไรกัมพูชา กัมพูชาเอายืนนะครับมาครับมา เป็นไงวันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อย ร้อยสามแปดใช่ไหมเป็นไงผ่านมาพอดีไหม
พอดีครับ
พอดีนะซ้อมอยู่ไหนซ้อมอยู่ไหน
ฮัทนานา
ហាត់នៅក្លឹប
ชอรัตนชัยสุภควาย
ช រតន ឆៃសុខ ខ្វាយ
อ่าที่ที่จังหวัด
ในในระยอง
ระยองใช่ไหมเป็นมวยไงมวยหมัดหรือมวยเข่า
ไว้ แต่ถ้ายืนในประดาข้างมันหรือข้าง
เข่าหมัดหรือว่าไง
បាននិយាយរួមបានម៉ាត់តាមនឹងគាត់
อ๋อมวยมวยมวยซ้ายสูงเท่าไหร่สูงความสูง
គេថាម៉េច
ពោះបាន
ខ្ពស់មួយម៉ែត្រហុកសិបប្រាំពីរ
เท่าไหร่หกสิบอะไร
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดนี่น้ำหนักปล่อยๆละหกหกสิบเจ็ดนะ
គីឡូ បលែងបានបង
លោបលែងហុកសិបប្រាំ
ชกที่นี่มาเคยกี่ครั้งแล้วที่เนี่ย
ไม่
ไม่เคยครั้งแรก
ครั้งแรกโลไว้เลยอ่ะ
អត់ ដែរ
ครั้งแรกชกมวยมาทั้งหมดกี่เท่าไหร่
គាត់ថាម៉េច
ไว้รวมอันบ้านมัน
ចូលជុងវាក់មួយរយប្រកួត
ลอยผ่าน
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยฝากแฟนคลับที่บ้านเชียร์หน่อยทางทางกัมพูชาเชียร์ประเทศไทย
แล้วไง เอา ให้ความเตรនឹងជួយความเตรพอ
ខ្ញុំចង់ឲ្យ បងប្អូនទាំងអស់ជួយគាំទ្រខ្ញុំ ឆាប់សប្តាហ៍ទាំងអស់គ្នា។
อ่ะ อ่า โอเค go to one championship แน่นอน <laughs> อ่าเดี๋ยวไปดูไปสีคิ้วสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมเพชรสีคิ้วกกรรมนาครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสามเจ็ด
เป็นไงเหยียบตาชั่งเมื่อกี้
ผ่านเฉลยครับ
ผ่านเรียบร้อยวันนี้เจอใคร
เจอกับเพียรสุดาครับ
อ๋ออ่าน่าจะเป็นมวยจากไอ้กัมพูชานะเห็นพูดไทยไม่ได้เลยเราได้เปรียบความยาวเขาไหม
ครับ ได้เปรียบครับ
เขาเป็นประเภทมวยหมัดนะนะของเราได้มวยเข่าแล้วมึงไงฝีมือ
ได้ได้ครบเครื่องครับ
ขับเครื่องนะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
หกสิบห้าหกสิบหกครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
ล่าสุดชกไว้ที่นี่ไหม
ชก ที่นี่ไป
ที่ไหน
สองเดือนแล้วครับ
อ่าแล้วเป็นไงวันผลงานล่าสุดเป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
แพ้ใครวันนั้น
แพ้พร้อมรบครับ
แล้ววันนั้นร้อยเท่าไหร่อ่ะ
วันนั้นปล่อยปล่อยครับ
แล้ววันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามเจ็ดครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่งเมื่อเช้า
ผ่านครับ
ผ่านฉลุยนะอ่ะฝากให้คำเชียร์นะวันนี้ครับ
ฝากพี่น้องชาวโคราชเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เต็มที่นะโอเคขอให้โชคดีครับผมครับเพชรสี่คิ้วครับอ่ะไปดูนี่หน่อย
ครับ
ไปดูในข้างในกันหน่อยวันนี้จราจรติดขัดนะราเยอะหน่อยนะนี่ของผมจอดดูนะ ฟังชาวบ้านเขาด้วยเดี๋ยวค่อยมาขยับขยายเอานะ เพชรสี่คิ้วกับเอ่อคู่สาวใช่ไหม ชื่ออะไรไอ้นี่คู่ชกเขาป่ะใช่ไหม โอเคเดี๋ยวคุยนี่ก่อนเอาแนะนำตัวหน่อยทั้งเสื้อผ้าอะไรไม่เป็นไร
เก้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าเก้าครับ
อ่ะโอ้ยทีเด็กเก้าเก้ามาอยู่นี่กี่ไฟแล้ว
เจ็ดไฟครับ
เจ็ดไฟนะ เป็นไงเราเป็นมวยประเภทยังไง รอหน่อยนะรอหน่อยนะแป๊บนึงนะไอ้น้องรอแป๊บนึงเราเป็นมวยสไตล์ยังไง
ก็เตะขาต่อยหมัดครับ
เตะขาต่อยหมัดคู่ต่อสู้เราเคยชกเขาไหม
ยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเราเอานี่มาพิกัดอะไรเกินเท่าไหร่วันนี้เกินเท่าไหร่
มาพอดีครับ
พอดีนะล่าสุดผลงานเป็นไงบ้าง
ชนะก้องนภาครับ
ที่นี่ เวทนี้โอเคไหมเวทนี้มันใหญ่ไปไหมหรือพอดีหรือมันเล็กไปไหมหรือว่าไง
พอดีครับ
พอดีนะเราชกมวยมากี่ไฟต์แล้วตอนนี้
สี่สิบกับห้าสิบ
สี่สิบป่ะเป็นคนจากจังหวัด
เป็นคนสปปลาวครับ
เห็นเขาไหมขโมยอะไร
เห็นครับ
ไปเข้ายังไง
เขามวยหมัดครับ
มวยหมัด
ศอก
กันหมัดได้เข่าได้ <laughs> อ้าวฝากแฟนคลับคนจังหวัด
เป็นคนสปปลาวครับ
อ้าวฝากแฟนคลับหน่อยเชียร์หน่อย
ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่ครับ
อ่าผ่านเฉลยแล้วนะโอเคมาดูคู่ชกกันหน่อยเอาไอ้หนุ่มแนะนำตัว
ครับผมสมิงเดชโรงเรียนราชบัณฑิตบางแก้วครับ
อ่ะวันนี้เจอกับอ่ากับเขาด้วยเคยเคยชกเขาไหม
กล้าพยัคฆ์ ไม่เคยเลยครับ
ยังไม่เคยวันนี้รอยอะไรด้วยกัน
ร้อยสิบหกครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่งเมื่อเช้า
ผ่านแล้วครับ
ผ่านเฉลุย
ครับ
ซ้อมอยู่ไหน
โรงเรียนราชบัณฑิตบางแก้วครับ
ที่จังหวัด
สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการนะเราเป็นมวยฝีมือหรือมวยเข่า
มวยเดินมวยหมัดครับ
เขาเห็นเขาเขามีอะไรบ้างที่เห็นที่ที่ดู
มีหมัดแล้วก็ลูกแข็งแรงของเขา
คิดว่าเอาอะไรไปสู้เขาวันนี้
รอดูบนเวทีแล้วกันครับ
แล้วแต่จังหวะนะ
ครับ
ล่าสุดเราชกไว้ที่
ที่นี่นะครับ
เป็นไงผลงาน
ชนะนอกยกสามครับ
ชนะมากี่ไฟต์ทีแล้ว
ชนะมาห้าไฟต์ติดแล้ว
เวทนี้นะ
ครับผม
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบแปดครับ
พอเช้านี่มาพอดีเลย
พอดีแล้ว
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะครับบุรีรัมย์
ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์และพี่น้องชาวโรงเรียนราชบัณฑิตบางแก้วทุกคนช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจกับผมด้วยครับผมทำหน้าที่ดีสุดครับ
โอเค โอเคขอโชคดีน้องชายอ่ะผมนี่ครับคู่ที่คู่รองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้ากระดานกันหน่อย อ่ะมาดูหน้ากระดานกันหน่อยนะครับคู่แรกนี่วันนี้ครับมวยดีวิถีไทยนะ สายนคร เอา สายนครมาเท่าไหร่เกิดอะไร
หนึ่งปอนด์จุดสาม
นี่ครับ อย่าเขียนนานอย่าเขียนนาน มืออ่ะ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะวันนี้พอศึกมวยดีวิถีไทยนะ อ่าอาทิตย์หน้านี่ ไม่มีนะใช่ไหมไม่น้อยงดถ่ายทอดนะ มี ไม่มีเลยนะ ยี่สิบเก้าอ่าไม่มีนะงดเลยงดเลยงดจัดการแข่งขันเลยวันที่ยี่สิบเก้าอาทิตย์อาทิตย์หน้านะครับ คู่แรกวันนี้ครับสายมงคลนายกหนุ่มสารยาหนึ่งร้อยสิบสามมาหนึ่งร้อยสิบสี่จุดสามเกินไป หนึ่งจุดสาม วันนี้เจอขาวพองลูกพญาเสือครับหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ ส่วนคู่ที่สองเพชรสี่คิ้วคอกรรมนาครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดก็มาพอดีหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเลย ส่วนเพียรสุเพียรสุภาพเนี่ยชอรัตนชัยห้าห้า ไฟเตอร์ไฟในมวยจากคัมพูเดียนะ อ้าวร้อยสามแปดแล้วมาเขียนข้างหลังร้อยสามร้อยสามร้อยสิบแปดอ่ะ คู่คู่สองอ่ะ นี่นี่อาจารย์น่าจะมึนนะเนี่ยเนี่ยมันต้องเขียนร้อยสามแปด นะ คู่รองครับสมิงเดชโรงเรียนราชวนิชบางแก้วนะร้อยที่หกอย่าไปเขียนผิดดิ ผมอ่านผิดไปด้วย
ขอบคุณครับ
โอ้โห สมิงคู่รองสมิงเดชโรงเรียนราชวิทยบางแก้วหนึ่งร้อยสิบหกมาพอดีครับเจอกล้าพยัคฆ์ที่เด็กเก้าสิบเก้าก็หนึ่งร้อยสิบหกพอดี ส่วนคู่เอกนำรายการครับนี่เอารุ่นใหญ่มาชกกันเลยรุ่นเทรนเนอร์มาชกกันเลยระดับเกจิมาชกกันนะเพชรสายฟ้าซูจีบะหมี่เกี๊ยวนี่เทรนเนอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเกินอยู่จุดสี่ส่วนรุ่งรัตน์ผู้พันม่วงเมื่อเช้าก็มาหนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดหกก็เกินไปจุดหกตรงนี้ผ่านแล้วนะเหลือแต่เพชรสายฟ้าคนเดียวนะ เหลือเพชรสายฟ้าเหลือกับขาวพองนะนี่คือล่าสุดที่หน้ากระดานเวทีมวยอตกสามจังหวัดนนทบุรีนะ สายนครมาแล้วเกิน หนึ่งจุดสาม ขาวพองยังไม่มาเพชรสี่คิ้วมาพอดี เพียรสุราชจากขบุรีมาพอดีผู้ไทยไม่ได้นะหนึ่งร้อยสามสิบแปดนี่มาฉลุยพอดี ผู้รองสมิงเดชก็มาหนึ่งร้อยสิบหกพอดีครับกล้าพยัคฆ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้าก็หนึ่งร้อยสิบหก แล้วก็คู่เอกนำรายการนะรุ่นเทรนเนอร์นะนี่ครับเพชรสายฟ้าชูจีมีเกี้ยวเกินอยู่จุดสี่ส่วนรุ่งรัตน์เมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดหกก็ผ่านแล้วรุ่งรัตน์ผ่านไปเรียบร้อยแล้วคู่ที่ห้าก็พายแก้วลูกบ้านตังหนึ่งร้อยยี่สิบสองเจอกับตะวันเดือดนะ พีรนัทมวยไทยนี่ก็คือนี่คือล่าสุดที่เวทีมวยอตกสามจังหวัดนนทบุรีนะวันนี้ก็มีให้ลุ้นกันหลายๆช่องนะ นี่ประมาณนี้นี่ครับโอเคนะฮะ ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจออีกครั้งในช่วงปิดหน้าตาชั่งให้สวัสดีครับ